เข้ามาเลยเข้ามาเลย
คุยคุยคุยก่อนเลย
เป็นไงบ้างครับนี่ใหม่
เดี๋ยวสะพานฝากดูนะใครที่อยู่หน้า
พี่แจ็คอยู่ด้านในใช่ไหมครับ
วอหรือเปล่า
ตาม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 
ไอ้ตาม
ผิดวอหรือเปล่าครับ
ผิดวอหรือเปล่าครับ
ไม่ตามเข้ามาก็ได้
มันเบรก
พี่ต๊อดอยู่ไหนพี่ต๊อดเข้ามาก็ได้
ว่า
อยู่อยู่นี่ครับ
เอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดตี้ทำทำ
พี่ต๊อดถองเท้า
ตามเข้ามาฟังดิตาม
เพราะเห็นเบรกนี่ละ
เขาเบรก story แล้ว ก็นั่นแหละพี่เปาก็พูดไปหมดแล้ว ก็ขอโทษแทนน้องด้วยครับ ถ้าพูดอะไรไม่ดีออกไปครับ
ก็ถูกใจให้หน่อยดิ
ครับพี่
เกิดอะไรขึ้นผมยังไม่รู้เลยหมึกหมึกหมึกมานี่หน่อยอันนี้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 คือเรื่องอะไรอะ
พี่
เรื่องอะไร
เรื่องเรื่องที่ที่เขาแจ้งเกี่ยวกับว่าปอนที่ไปด่าพ่อเขาอะไรเงี้ย
ผมไม่มีครับ
ที่ด่าในวอ
ถ้างั้นก็แยกย้ายไหมจะเล่นกันต่อ
เหมือนว่าเขาจะมีอะไรจะคุยหรือเปล่า
ประมาณนี้พี่
อ่ะแล้วแล้วมันได้ระบุชื่อไหมล่ะว่าเป็นพ่อใคร
คุยทีเดียวทีหลังไหม
ไม่ระบุพี่แต่ว่าพี่โดนตัดสินไปว่าเออมันแบบมัน
ไม่งั้นมันก็จะหยิบเคสนั่นเคส
พูดยากกว่าพี่มันพูดยากผมก็พูดลำบากอ่ะ
แล้วแต่เราจะคุย
คือยังไงวะกูไม่เข้าใจอ่ะอธิบายมาใหม่
เอาที่เราด่าในวอลมาแจ้งเลย
อ่า
ประมาณนั้นแหละ
แล้วเขาแล้วเขาไปเอามาจากไหนอ่ะ
บอกเขามาจาก Discord พี่แบบเขาด่าถึงพ่อผมอะไรเงี้ยเขาแบบจะแบบผมจะแบบ
มันก็เรียกเจตตี้มาก็ได้บอกอยากคุยเจตตี้เนี่ย
เออ
ก็คน
พูดยากพี่ลองคุยกับพี่เปาอ่ะผมก็
พี่อธิบายได้
ก็พูดได้ไม่ได้เต็มร้อยอ่ะเออผมก็พูดได้ไม่เต็มร้อยว่าว่ามันแบบมันสมควรไหมอะไรเงี้ย
ดูคลิปเรียบร้อยแล้วมันก็มันก็เรื่องจริงแหละตอน
อ่าครับ
แต่ว่าพี่พยายามมันมันไม่รู้จะปกป้องยังไงเว้ยน้องเพราะมันเพราะมันมุมแบบจนมุมอีกแล้ว
คือคือพี่เปาในมุมผมนะคือในในมุมผมอะนะมัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทีนี้ในเมืองเราอะถ้าสมมติมีใครพูดด่าอะไรกันอะแบบว่าสมมติพูดสมมติผมอยู่กับพี่สามคนเนี้ยเราพูดอะไรที่แบบไม่แล้วเขาไม่พอใจขึ้นมาเขามาแจ้งได้หมดเลยนะทีเนี้ยจริงๆเขาเขาควรโดนกลับเป็นเรื่อง stream snipe ด้วยซ้ำอะเพราะว่าเราไม่ด่าเขาโดยตรง
อืมอืมอืม
มาคุยอะไรก็ได้พี่เอามาให้แล้วคุยให้มันเคลียร์กัน
สวัสดีครับเจตตี้
ครับผม
เจตตี้ครับที่เจตตี้ด่าในในวงไฟเมื่อรอบที่แล้วอะคือที่ด่าเกี่ยวกับว่าเออพวกเด็กขาด้วนเด็กเรียนเรียนวัดพวกแบบเดินคลองถมรังสิตอะไรพวกนี้มัน
ครับทำทำไมครับ
ทำฮะทำไมเหรอครับ
อ้าวก็ไม่ผมถามว่าทำไมครับทำไม
เป็นปมมันหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
ผมคนเห็นคุณถามผมไง
อันนี้เป็นปมหรือเปล่า
เจ๊ถึงพูดแบบนั้นเหรอครับ
ทำไมอ้าวก็คุณก็ด่าผมกันไม่ใช่ครับจนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 คือเอาเราเราเคลียร์ประเด็นเลยได้ไหมคือเจ๊พูดพูดแบบนั้นทำไมครับ
ผมก็ด่าคืน คุณด่าอะไรผมผมก็ด่าคืนแบบนั้นแหละครับ คุณด่าผมจน คุณด่าผมหลายๆอย่าง
โนเนมอะไรพวกเนี้ยใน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 เชิงเหยียดเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ คุณเหยียดผมก่อน
เปรี้ยวอย่างเงี้ย เปรี้ยวอย่างเงี้ยไม่ตรงปกอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นคำเหยียดเหมือนกันนะ
อืม
ก็รู้ก็ถ้าหยิบตรงนี้มาคุยกันนะคือผมก็แค่อยากรู้ว่าคือไอ้พวกนั้นน่ะมันมันมีมันมีในเมืองเราเหรอครับ
ใช่ครับ อะไรครับ
เอาเออเลยมึงเออ
ไม่ตรงปกนี่ในเมืองไหมครับ
เออเลย
ไม่เอาเอาแค่สิ่งที่ผมได้ยินก่อนผมไม่เคยไปด่าอะไรเจสนะ
เออเลย ได้ยินคำถามนี้ไปเออเลย
คุณหรือเปล่าครับผมด่าไม่
แค่ผมแค่ ไม่ก็ก็ผม
ผมเอ่ยชื่อ
ผมอยู่ในวงนั้น ผมก็แค่อยากรู้ว่า
เออเลยมึง
คือไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้มีในเมืองแล้วนะทำไมถึงแบบมาพูดอย่างนี้
ผมเอ่ยชื่อคุณไหมครับ
อ้าวถ้าไอปอนไม่ไอปอนก็ไม่ได้เอ่ยชื่อดิ
ผมถามก่อน
ก็ไม่ได้เอ่ยครับ แต่ว่ามันมันได้เหรอเจสผมไม่ไม่ได้ไม่รู้เรารู้หนาวก็ตรงนั้นหรอกครับ
ครับ
ผมไม่ไม่เจ็บหรอกเพราะมันมันมันไม่ได้เข้าผมสักอย่างเลย
ตรงนี้ครับถ้าผิดก็ตามกฎประเทศครับ ผมผมก็ไม่รู้
นี่คำนี้อีกแล้วผิดก็ตามกฎประเทศ
ทางนายกเขา
ไม่แล้วปกติปกติแล้วเจสด่าแบบนี้มาโดยตลอดเลยเหรอครับ
ตัดสินใจเลย
ไอ้อันนี้ก็ตามที่พี่เจษบอกเลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดผิดผิดก็ไปตามผิดแค่นั้นเอง
ครับผม
ใช่
นี่ไอ้เหี้ยตั้มอยากมีแสงนะแสง
เพราะเพราะว่าถ้าเกิดลากยาวเรื่องคำด่าเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะต้องเอามาคุยกันทางแก๊งทั้งคู่อะ
เอาไหมอืมมันมันมันโหมัน
มันมีทั้งคู่เหมือนกันอะถ้าพูดตามตรงตรงเนี้ย
ใช่
ก็แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่
เพราะว่าถ้าเกิดแต่ว่าส่วนส่วนตัวของพี่เจษก็คือถ้าเกิดอย่างที่พี่เจษเขาบอกก็คือผิดก็ว่าไปตามผิดเลย
ผมได้ยินมาแค่นี้
ให้มันให้มันหน่อยให้มันหน่อย ที่ไอ้หมึกเรียกอะไอ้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 หมึกเรียก
ผมพูดเลยครับพี่โดตรงนี้ผม
อย่ามาบอกเฉยๆนะ
เข้ใจ ว่าเขารู้สึกยังไงเจตนายังไง
ตามนั้นแหละไปเหมือนที่พี่บอก
เป็นปมมันหรือเปล่าวะ
ถ้าอยากรู้ว่าเคสไหนเป็นเคสไหนพี่มีหมด
สรุปแล้วมันได้ไหมครับพี่เผื่อเขาจะได้ไม่ด่าต่อไอ้พวกเนี้ย
หมายถึงเรื่องไหน
ได้ไหมก็อย่างที่เขาพูดอะที่ผมพูดไปทั้งหมดอะเจสด่าว่าอะไรบ้างครับตรงนั้นอะจำได้ไหมครับ
ของเจสใช่ไหม
เอาแสงสมให้มันดิ
อ่ะผมเหรอ
นะเอามันยังไม่รู้ตัวอีกเออเลย
ได้ครับจำได้ครับ
ลองลองพูดให้พี่โดฟังก็ได้ครับ
เป็นไอ้นี่มันเป็นนิสัยตั้งแต่แฟนเราหรือเปล่าวะไอ้เนี่ย
พูดให้ฟังกันหมดละ
ที่นู่นอ่ะไอ้คนชื่อเจสอ่ะ
จำได้ไหมว่าเจสด่าว่าอะไรเจสก็ก็ลองด่าให้เขาฟังดู
จริ งๆถ้า เท่าเท่าที่หมึกพูดอ่ะถ้าถามถ้าถามเท่าที่หมึกพูดอ่ะพี่ก็คงให้คำตอบตอนนี้ไม่ได้ พี่จะต้องไปคุยกันก่อนเพราะสุดท้ายแล้วว่าถ้าจะเป็นคำด่ายิบยิบจ้อยแบบเนี้ยเหมือนที่เจษพูดขึ้นมาว่าไอ้ไอ้คำว่าไม่ตรงปกอะมันก็ไม่ถูกกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาพูดอะเขาบอกว่าไอเด็กเรียนโรงเรียนวัด
ประเด็นแล้ว
พวกเด็กขาด้วนอะไรนะจำได้ไหมพวกเดินคลองถมรังสิตอะไรก็ไม่รู้ประมาณเนี้ย
ของถมครับของถมไม่ได้พูดรังสิตครับ
เออ เออเออนั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ได้เข้าหูอะไรเพราะมันไม่ไม่โดนไม่ได้กระทบผมไง
ครับผม
อืมแต่เท่าที่ได้ยินมามันมันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
บงบอกเลยอะการศึกษาเป็นยังไงอะ
ก็
เหมือนแบบมีปมอะ
หมายถึงถามโดใช่ไหมตอนนี้เราโดตอบใช่ไหมครับ
ไอ้แจ็ค
ครับ
ถ้าถามโดอันนี้เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวพิจารณาตามหลักฐานที่เห็นแล้วกันครับ เดี๋ยวผมไปย้อนดูหรือว่า
มันมีคำมัน มีคำต้องห้ามไหมครับถ้างั้น หรือว่าตามพิจารณา
จริงๆมัน list คำต้องห้ามอ่ะมันมีคำเยอะมากมายสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่พิจารณาของผมอยู่แล้วครับ แต่ว่าเบื้องต้นอ่ะด้วยด้วยด้วยคำว่าเบื้องต้นอ่ะมันก็มีอยู่บ้าง
อืม ครับ
ใช่สุดท้ายถ้ายังไงเดี๋ยวโดไปย้อนดูหรือว่าถ้าหมึกติดตรงไหนที่แบบมันมันตกหล่นไปก็
ผิดก็ว่าไปตามผิดที่ตามกฎประเทศไป
พี่ตัดสินเลยก็ได้ครับตัดสินเลยก็ได้มัน
ผม ผมไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวอะไรอยู่แล้วผิดก็ว่า
เยอะแยะพี่
สุดท้าย
มีให้ดูเยอะแยะเลยในไฟ
ใช่พี่เดี๋ยวพี่ไปรื้อดูอยู่แล้วแหละ
ไปดูดูเลยก็ได้พี่ไปดูเอาก็ได้
ก็ของผมนี่โดนทุกวันนะครับฝากด้วยนะครับถ้างั้นนะ
ได้ครับ
เอา
นะครับเดี๋ยว
อันนี้พูดตรงเลยว่าเอาดราม่าเก่าผมมาล้อมามาเล่นกันสนุกปากเลย
ผมก็โดนผมก็โดนผมก็โดนครับแจ็คฝั่งแจ็คก็มาใส่ผมเยอะแยะเหมือนกัน
ก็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 วัดกันไปครับถ้างั้น
อืมวัดอะไรอ่ะ
มันไม่จำเป็นต้องวัดกันไปหรอกครับทำไมทำไม
อันนี้สายเก่ามาใช้อีกแล้ว
แบบนี้เลยเพราะฝั่งมึงเป็นคนเริ่มก่อนนะครับพวกนี้เพื่อนผมด่าใครก่อนที่ไหนอะ
โอ้เพื่อนมันมันจะแย่เนี่ยไปไปมามาวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ยเพื่อน
จน
ตีมอยู่ตีมอยู่
จนอย่างนี้คือหมายถึงยังไงครับ
อ้าวจนนี่ไม่เหยียดเหร
เออมึงตัดตัดอะไรให้มันออกออกไปไปให้เหี้ยมัน
เอาจริงผมได้ยินมานาน
ดูแล้วมันไม่ชอบเลยว่ะ
คำพวกเนี้ยแต่คือเมื่อกี้ที่แจ็คพูดผมผมกำลังถามเกี่ยวกับว่าที่เอาดราม่าของของแจ็คมาล้ออะ
อ่าเอาเพลงที่ผมที่เขาแต่งให้ผมอะมานั่งแบบมานั่งพูดตอนไฟเมืองบนเนี่ยล่าสุดเนี่ย
อืม
บอกไปเลยว่า
เริ่มก่อน ผมจะพูดให้ฟัง
ทำผิดก็ยอมรับผิดไป แล้วก็ตาม
มีคนในดับเบิลเฮดมาเปิดเพลง
ตามหลักฐาน
ล้อผมก่อน
ตามใบ
อืม
แล้วผม
ที่ที่แลนด์
ปะล่ะ
ที่แลนด์
ผมเป็นคนทำไหม
แต่มันคุยกันอยู่เนี่ยให้กูแทรกเลยเหรอ
แจ็คแจ็คไม่เป็นคนทำแต่ว่าน้องแจ็คเป็นคนทำไง
แล้วทำไมผมถึงโดนอ่ะ
เอาแล้วมันแล้วมันจะต้องใครอ่ะดับเบิลเฮดก็มีแจ็คเอ็มดีก็มีผมเนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับ เอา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 สองคนหรืออะไรออกไปมันไม่ได้เกี่ยวเลยคนดู
ไอเพลงเนี้ย
อืม
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาเพราะใครล่ะ เพราะตัวฝั่งเขากับตัวฝั่งเรา
ผมก็โดน
ถูกไหม มันก็เล่นผิดด้วยกันทั้งคู่
ไม่ได้เล่นข้างนอกก็จริงครับ
มันไม่ได้จะ
วันแรกเลย
เขาผิดอย่างเดียวเราผิดอย่างเดียวมัน
ก็งงเหมือนกัน
ไปไปพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอก
ก็
ถามว่าแจ็คแจ็คโดนคนเดียวไหมเกี่ยวกับดราม่านั้น ผมก็โดน ผมโดนมาตลอดด้วย จริง
ตามนั้นครับตามนั้น
ๆมันไม่ใช่แจ็คโดนคนเดียวครับ
นี่คือการไม่ยอมไม่ยอมกันเว้ยอันนี้คือการไม่ยอมกัน
เพราะว่าผมก็ถามไปแล้วว่าเออถ้าเกิดพูดเกี่ยวของแจ็คโดนไหมโดนของผมโดนไหม
ด่ากันไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นต่างคนต่างอยู่แม่งงอแงกันเหมือนเด็ก
ถูกถูกครับ
ก็อาจจะสบายใจขึ้นได้หลังจากหลังจากนี้
คนโดเนท
เพราะผมก็ก็แบกรับมานานแล้วเหมือนกัน
ไปคิงเอาหน่อย
เข้าเมืองว่ามัน
โอเคนะครับแจ็ค
เออเข้ามาเข้ามาเมืองเข้ามาเมือง
เพราะผมก็ถามนายกมาให้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับขอประมาณสองนาที
ไอปอนมันไม่ได้กดไม้ใส่ไอแจ็คตรงๆ แต่ไอแจ็คมันดูที่ เอฟ ซี มันตัดคือ
แล้ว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 ถามได้หน่อยไหมครับ แล้วแจ็คเคลียร์กันน้องไปยังครับ เป็นไงบ้าง ผมเพิ่งมาไง
คนไหนครับ
คนที่มีปัญหาด้วยครับ
ปอนแล้วเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ก็
ครับ
ไม่รู้เลยครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับ
พื่อนกูมาแล้ว
ก็เขาก็บอกว่าเขาก็คุยกับเพื่อนในวอก็ตามนั้นครับ
อ่ะผมพูดให้ปอนแต่พูดไปแล้วครับคุยนายกไปแล้วคุยอะไรไปแล้วแล้วก็ขอโทษแจ็คไปแล้วครับพี่ตอดประมาณนี้ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไอ้หมึกไม่ยอมเลยเลยอ่ะทำไมว่าอ้าวไอ้เหี้ยมันน้องมันไง มันจะยอมได้ยังไงล่ะทำถูกไหมล่ะไอ้ขนาดไอ้ตั้มยังไม่ยอมเลย
ครับผมได้หมด
ถูกปะไอ้แจ็คยังไม่ยอมเลย
ก็มึงกับ ลูกกะหรี่เจสตี้จนจริงนี่ไอ้แจ็คลูกอีช้างเย็ดติ่งมันมีควยไรปะลูกอีจน
โอ้โหด่ากันอันนี้โดเนทแรงกว่านะนี่
ไม่รู้จักอะไรเขาด้วย แล้วการที่เขามาพูดอะไรแบบนี้ใส่ผมก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่มันจะ
ครับ แล้ว แล้วแล้วน้องเขาเจตนเจตนาใช่ไหมในในในหลักฐานนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูมาเหมือนกัน
ก็เป็นจังหวะที่เขาก็พูดถึงคนในคนในวอลเขาพูดถึงผมมาด้วย ชื่อผมเลยแล้วเขา
ไล่แม่งออกประเทศ
พูดพูดถึงชื่อเลยเหรอครับ
จบจบจากเป็ดน้อย
กด normal ได้ไหม
เอ็กซ์ ที แอล วี
ไม่เอาเอาตัวเอาตัวปอนนี่
อ่ะปอนปอนเล่าหน่อย
ไปย้อนดูเออ
ปอนปอนเล่าให้ฟังเลยมันคงไม่โกหกหรอกมั้งทั้งนายก
คือผมผมเปรียบเทียบครับพี่
อ่ะครับ
คือผมน้องที่น้องลีโอโดนปรับปรับปุ๊บใช่ไหมผมก็พูดเลย
ครับ
ถ้าร้องเพลงแล้วแล้วพอมันตายชีวิตจริง ผมพูดแบบเนี้ย
อ่ะฮะ
ส่วนตัวผมก็มันผมก็ไม่ได้เจตนาจะด่าใครเพราะผมพูดเล่นกันในวอลเปรียบเทียบ
อืม
เอาเอาเอาแบบนี้ไหมเอาเอาเอาเป็นว่าตัวปอนอะโอเคผิดแล้วก็ขอโทษกันไปก็
ครับพี่ใช่ ผมขอโทษแล้วครับพี่
มันจริง ๆ มันก็มีฝ่ายผิดส่วนผิดด้วยกันทั้งสองนั่นแหละไม่ไม่ไม่ต้องมานั่งเออว่ากูมีหลักฐานกูมีอะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้นายกเขาเขาเขาดูแล้วก็พิจารณาว่าจะเป็นใบหรือจะเป็นปรับหรืออะไร ก็ว่ากันไปแต่ว่าไม่ต้องมานั่งคุยกันว่าเอ้ยฝั่งนั้นฝั่งนั้นมีหลักฐานอะไรกันไปไปไปเล่นกันให้สนุกไหมตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นายกเขาเป็นคน
กูไม่เคยชอบไอเฮียเจสเลยตั้งแต่มันด่ามึงที่เมืองเสกแล้ว
อืม นั่ง คุยกันไป
ใช่เหรอ
มันไม่ได้ได้อะไร
ผมได้หมดอยู่แล้วครับ
ผมจำมันแทบไม่ได้เลยนะตอนแรกผมไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นมันด้วยนะ มันไม่ได้อยู่ในหัวผมไง
ตอนนี้เมืองมีแต่ดราม่าเล็กๆน้อยๆ ปล่อยผ่านบ้างก็ได้ไม่งั้นต่อไปเล่นไรก็ไม่สนุกปัญหา
ครึ่งชั่วโมงไหมเนาะ
ได้ครับได้
เซตไฟเซตอะไร
ได้ได้ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าทุ่มสี่ห้าก็ได้ครับ
อืมโดก็ประกาศ
ได้ก็แยกย้ายได้เลยครับเดี๋ยวยังไง
ฝากฝากเตือนน้องๆด้วยระวังระวัง
กูใช้เงินโดมึงข้องคุยไรไหมติ่งไอ้จนเจสตี้แจ็คกุ้ยเหยียดคนอื่น
มันมันรอมานานแล้วเอาสักยี่สิบเลย
รับไม่ได้หรอลูกอีสัตว์
ได้ไหมพี่โดเพราะว่ามันก็รอมันตั้งนาน
ยี่สิบไม่ได้หรอกสุดท้ายออกตรงนี้ก็ยี่สิบแล้วเต็มที่ห้าทุ่มเออเอาอย่างนี้ดีกว่าไดบอนเฮดพร้อมที่จะเล่นเลยไหม
ไม่ก็ที่พี่ตัดสินเลยครับ ไม่เห็นต้อง
ก็ห้าทุ่มสี่สิบห้าถ้างั้นเพราะผมพูดไปแล้วครึ่งชั่วโมง
ฟังใครเลย
บินเลยก็ได้ครับ
เขาเขาอยากถามหรือเปล่าทั้งคู่อ่ะ ความพร้อมอ่ะเป็นไรอ่ะ
จะมาเล่นกันทำเหี้ยไรห้าสิบใบหนึ่งร้อยใบมีปัญหางอแงทุกรอบเหมือนเด็ก
ห้าทุ่มสี่ห้าเลยครับถ้างั้นอะ
ไม่ เขา ถามไงครับ
แยกย้ายเลยครับ
เนี่ย
ห้าทุ่มสี่
ไอ้เหี้ยเขาถามไม่เฉยไอ้เหี้ยนี่เป็นไรอ่ะไอ้เหี้ยตั้มเป็นไรอ่ะแล้วแต่นายกเลยครับตัดสินเลยครับ
พี่โด
เขาถามว่า
เปลี่ยนแล้วนี่พี่
ไดมอนเฮดเลยครับ แต่เมื่อวานนี้ทำไมกูถามกูถามแล้วแต่สภาเหี้ย
เขาไม่ได้มาครับ
ฮัลโหล
จำได้ปะ
แจ็ค